ตู้ดำหาแรก แต่ก่อนน้ำอยู่หน้าคลังอัตราหนึ่งต่อสี่สิบ
เจ็ด
เคยมีซีแม็กสิบอันมาแลกตู้ดำ
รับโดนของครับถือกล่องซ่อมอยู่หน้าคลังครับรับโดนของ ครับถือกล่องซ่อมอยู่หน้าคลังครับรับซ่อมอยู่หน้าคลังครับ
เจ็ดตู้ดำหาแลกเอ
ถือกล่องซ่อมอยู่หน้าคลังครับ
รับโดเนทของครับ ไอ้สัตว์
รับโดเนทของครับ
เสียงแม่งรับโดเนทของเราเรือมา
หาแรกครับ
รับโดเนทของอะครับพี่
ครับถือกล่องซ่อมอยู่หน้าคลังครับ
ของเต็มครับ
รับโดเนทของครับถือกล่องซ่อมอยู่หน้าคลังครับ
รับรับโดเนทของอะครับพี่
มีตู้ดำหาแรกดีครับ
รับโดเนท
ของของของนายเต็ม
ครับ รับโดเนทของถือกล่องซ่อมอยู่หน้าคลังครับ
ตู้ดำหาแรกดี
รับรับรับจริงป่ะครับรับเยอะป่ะครับ
ตู้ดำหาแรกดีครับ
เจ็ดตู้หาแรก
นายนายรับเยอะป่ะครับ เฮีย
เจ็ดตู้หาแรก เอ ดับเบิลยู หน้
นายนายรับรับโดเนทของใช่ไหมครับ
มีตู้ดำหาแรกครับ
เจ็ดตู้หาแรก
อะไรนะครับ
ตู้ดำหาแรกดีเอ็กน้ำอยู่หน้าคลัง
นายนายนายพูดว่าอะไรนะครับ
ตู้ดำหาแรกดี
ไอ้เหี้ย ไหนครับ อย่างเงียบสิครับ ใจคอไม่ดีเลยครับ
เจ็ดตู้หาแรกเอ็นนะครับ
รับโดเนทของครับ
มึงรับโดเนทต่ออีกไอ้สัตว์
ไปแล้วนะครับ
เออไปเลยโชคดี
เจ็ดตู้หาแรกเอ็น
รับโดเนทของครับ กดเทกันมันกดเทกันมัน อยู่นิ่งๆดิ
มีตู้ดำหาแรกดี
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าให้เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
ครับพี่อะไรครับพี่
อะไร
อะไรครับพี่
ตู้หาแรก
เอาไป
เว้ยปืนเว้ยปืน
เราทุกคน
เอาไม่จะไปโรงเรียน ไอ้เหี้ย
พวกเรานายอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไปทุกคนพวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปชอบไปไปชอบไปไปไป
หาแรก
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตู้ดำหาแรก
ตู้ดำหาแรก
เอาปะเนี่ย
มึงมโนอะไรกัน ในในร้องเพลงให้เราฟังหน่อยดิเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้ของ
เจ็ดตัวดำหาแรก เอ ดับเบิลยู นะครับ
เอาแบบเอาแบบเพลงแบบเพลงมันๆอ่ะแบบเพลงมันๆ
อะไรครับพี่พี่คนนี้จากสังคมครับ
ร้องร้องเพลงได้ไหมร้องร้องเพลงเดี๋ยวผมโดเนทของให้ครับพี่ครับ
เจ็ดตัวดำหาแรก เอ ดับเบิลยู
อะไรครับพี่เจ้าคนนี้ทำอะไรเนี่ย
มีตู้ดำหาแรกครับกระโดด
จะจะจะรับรับโดเนทใช่ไหมครับรับโดเนทใช่ไหมครับ
รับโดเนท
เจ็ดตัวดำ เอ ดับเบิลยู
ผมรับโดเนท
ผมผมจะโดเนทนะครับแต่ว่าร้องร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะโดเนทของให้ครับ ลองลองร้องครับเดี๋ยวผมโดเนทของให้ครับ เดี๋ยวผมจะโดเนทเลยจริงๆถ้าพี่ถ้าพี่ร้องเดี๋ยวผมร้องเดี๋ยวผมโดเนทเลย จริง พี่เชื่อผมดิ
เจ็ดตัวดำหาแรก
เฮียอะไรของมึงเนี่ย
เอาตู้
เจ็ดตัวดำ
ตู้ดำ
ซื้อซื้อไมค์ใหม่ไหมครับฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ ไอ้เหี้ย
เอ็น พี ดี สามกระบอกหาแรกตู้ครับ
อยู่ไหนครับ มึงอยู่ไหนวะหาตัวไม่เจอ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าอยู่ตลาดอะไรวะ เออ
รับด้วยของเลยนะครับ
มึงยังรับอีกเหรอ
ซ่อมอยู่หน้าคลังเลยนะครับ
เสียงไม่สตรีม อ้าว นายยังรับโดเนทของอยู่เหรอนาย เอาอะไร นายร้องเพลงให้เราฟังก่อนดิเราให้ของเลยจริงเรารอนายเรารอนายร้องเพลงอยู่เนี่ย พร้อมไหมเนี่ยของพร้อมไหมเนี่ยของพร้อมแล้วอยากให้เนี่ยอยากให้มากเลยแต่นายไม่ร้องเพลงอ่ะ นายต้องร้องเพลงเว้ยเพลงประเทศเคยร้องเพลงชาติไหมเพลงชาติก็ร้องได้นะฟังเราฟังได้ <laughs> เพลงเพลงชาติก็ได้นะนายเพลงชาติเราก็ฟังได้นะเพลงชาติไหมเพลงชาติก็ได้นะ เออเพลงชาติเพลงชาติก็ได้ เพลงชาติฮัลโหล รู้รู้จักรู้จักเพลงชาติไทยปะเออเคยเคยร้องเพลงปะเคยร้องเพลงชาติไทยปะ อ้าวเงียบเลยอ้าวทำไมนายเงียบอ่ะ ดิแล้วเหรอหรือหรือไง งง ฮัลโหล นายหกห้า สี่หนึ่งหกหกห้าโอ้โหชื่อนายนี่เป็นเลขอะไรวะฮะ
มีตู้หาแลก แล้วก็พูดว่า
มีตู้หาแลกดีแม็กนะคะ
ใจ เธอกลับมา เป็นเหมือน
มีตู้หา
สัญญา
มีหาแลกดี
แล้วก็มาทิ้งกัน ทำไมคนที่รักสุดท้ายต้องจากกันทำไม เป็นอย่างนั้นผม
มีหาแลก ดี เอ็ก ซี แม็กหน้าค่ะ
เคยไปทำอะไร
มีตู้หาแลกซีแม็กหน้าค่ะ
ดู พ่อยิ้มบอกผมบอกองค์พระศาสดาเคยตามหา
ไม่จริงจังสัตว์
มาจากที่ใด ขอให้โยมลองทดลอง
เออเอาเอาเอาฟังฟัง
รู้ ว่าคืออะไรให้โยมลองดื่มตานานๆสักห้านาทีไม่ต้องหลับตาเลย
ซิงเกิลนี้
แม้ จะแรงเท่าไรกันใจให้ดีให้โยมให้โยมให้ดี
คนเราไม่ทำได้ทุกอย่างเพื่อของจริง
ให้โยมเป็นไงเหนื่อยไหม คิดไม่หลับตาทุกสัพพะสาแล้วก็ต้องโรยละน้ำตาตาสุด
มึงดำน้ำเลยนะไอ้สัตว์
เพราะฟื้นเลยมีน้ำตา
ผมรู้ราคา
มีตู้ดำหาแรกดีเอ็ก
โอ้ยังนายนายร้องจบยังครับ
ตู้ดำหา เอ ดับเบิลยู
เพราะเพราะเพราะ เพราะมากๆเลยครับนายเป็นเพลงที่แบบผมไม่เคยฟังมาก่อนบนโลกนี้ สุดยอด ยังไม่จบอีกอ่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้น
จะร้องเพลงกับพ่อแม่ไว้
รู้เคยทำกรรมอะไรไว้เคยไปทำอะไรใครที่ไหน
ผมปิดเสียงคนที่มันไม่เกี่ยวกัน
พอยิ้มบอกว่าองค์พระศาสดาเคยตามหาว่าที่นั้นมาจากที่ใดขอให้โยมลองทดลองดูจะรู้ว่าคืออะไร ให้โยมลองทานนานๆสักห้านาทีแล้วไม่ต้อง
เฮ้ยใครร้อง
สักวินาที
อ้าวไอสัตว์มึงมึงประสานเสียงเฉย
ให้ ยัดยื
เอามึงร้องไปกูหยิบของ
เป็นไงเหนื่อยไหม ที่ไม่
ให้ของมึง
ทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นมาแล้ว
เอาไป
ร้องเพลง
มึงอ่านเนื้อปะเนี่ย ให้ให้
เหมือนท่องกรนี่เฮีย
เป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดหาเป็นเด็กหน้าครั้งครับผม
ร้องเพลงเหมือนท่องกรอ่ะ
โอ้นายร้องสุดร้องโคตรเพราะเลยครับเราชอบมากเราเราให้ของเลยเอาของปะ เอาของละเราให้ของละนายนายเป็นคนที่เก่งมากนายเป็นคนที่กล้ามาก เอาของไปเอาของไปนายเราให้
ครับ
ไอ้เหี้ยมันให้ เราขอบคุณมากเว้ยที่นายแบบร้องเพลงให้เราฟังเว้ย มันจะเป็นตำนาน เอาไปเลยให้ นายสุดยอดมากเรามีความสุขมากๆเลยเพลงนายเพราะที่สุดในโลกเลยขอบคุณมากครับขอบคุณจริงน้ำตาผมไหลแล้วตอนนี้ ขอบคุณครับเราให้จริงๆครับ
โอ้ thank you มากพี่
ครับผมขอให้มีความสุขครับสุขภาพสุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญครับผม แข็งแข็งด้วยฮะขอให้แข็ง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 เลย ไอ้เหี้ย คนเราแม่งบ้ายอชิบหายสัตว์ชอบชอบชอบ ไอ้เหี้ย เอาของมาเหอะกูให้
ขอบคุณครับนี่แหละพี่นี่แหละกลับมาแล้ว
เออบ๊ายบายครับน้องขอโชคดีครับผม ไอ้เหี้ยคนเราแม่งจะร้องก็ร้องจริงกันสัตว์กูนี่โคตรงง